สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรมานานะคะ พา เอฟ ซี มานานะคะ วันนี้หลังจากย่าหน่อยทำคลิปเที่ยวก่อนนี้ มาชมข้าวยังไม่ถอกนะคะ ตอนนั้นก็ยังมันมานอยู่นะคะ วันนี้ย่าหน่อยก็พา เอฟ ซี มาดู ตอนนี้มันมันแตกรวงแล้วนะคะ เอฟ ซี ข้าวรู้สึกว่าเตะตอกรวงแตกรวงแล้วนะคะ สวยงาม สวยงามมากเลยค่ะ พา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศ วันนี้ตกบ่ายๆมาก็ พาชวนปู่สัมมา ชมข้าวนะคะ บรรยากาศ ปลายฝนต้น ปลายฝน ต้นหนาวนะคะ เริ่มมานะคะ พา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศข้าวสวยๆงามๆนะคะ แตกรวง ที่มาเที่ยวก่อนนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ย่าหน่อยก็พา เอฟ ซี มาดูนะคะ ข้าวแตกรวงสวยงามมากเลย หลังจากแดดร่มลมตก กำลังจะค่ำ บ่ายๆแก่ๆหน่อยนะคะ เอฟ ซี มาเห็นข้าวแล้วก็สดชื่นมากเลย บรรยากาศนะคะ เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาดูนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนา ลมพัดไหวๆวีวีนะคะ รวงข้าวสวยงามมากเลยค่ะ ย่าหน่อยก็ มา เที่ยวก่อนนี่ยังไม่ถอกนะ รู้สึกว่าถอกไวอยู่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พา เอฟ ซี มาดูมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศท้องทุ่งนา ขากล้องก็ตั้งไม่ค่อยดีนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศทุ่งนาสวยงาม มากับปู่สำนะคะ ย่าหน่อย เห็นไหมคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยเห็นข้าวแล้วก็มีความสุขนะคะ ข้าวจะแตกรวงแล้วนี่ มาเที่ยวหน้าคงได้เกี่ยวนะคะ มาเที่ยวนาคงได้เกี่ยว สวยงามมากหอมหอมค่ะ เอฟ ซี นี่เป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหอมมะลินะคะนี่ ข้าวเจ้าหอมมะลิ ต้นสูงมากค่ะ เอฟ ซี ต้นสูงมาก เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิ มาเที่ยวหน้าย่าหน่อยคงจะได้เกี่ยวนะคะ มาเห็นข้าวแล้วก็มีความสุขนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนามันเป็นธรรมชาติดีนะคะ พา เอฟ ซี มาดู เห็นไหมคะ ย่าหน่อยก็ คิดถึง เอฟ ซี นะคะ ก็เลยอยากจะมาทักทายเหมือน เคย งามมาก มาเที่ยวนี้ล้มแล้วนะคะนี่ ลมพัดแรงมาก ล้ม ล้มระเนระนาดเลยนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศ บรรยากาศ เย็นสบาย กล้อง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 คอหักนะคะ มัน พับหน้าพับหลังอยู่ คอกล้องหักก็เลยเอามือประคองเอา ค่ะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ ปู่ปู่สำลืมไอ้ลืมจอบ ก็จะแบกไป ไว้ที่รถเดี๋ยวลืม ค่ะ เอฟ ซี พาชมไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนาเย็นสบาย น้ำบักนกก็จะแม่นหลาย ของค้าของแข้งบาดเบิดละพี่น้อง เห็นไหมคะ เอฟ ซี บรรยากาศ ล้มระเนระนาดอยู่มันมันจึงงามเกินไปนะคะ เอฟ ซี วันนี้ปู่สำมาคัดน้ำเข้าอีกรอบหนึ่งก็จะพอแล้วล่ะ คงจะแก่ไปเลย ข้าวก็คงจะแก่ เอาน้ำเอาน้ำเข้าอีกครั้งหนึ่ง พอผ่านๆนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ใส่เยอะหรอก พอผ่านๆปู่สำเอาน้ำเข้ามาค่ะ น้ำส่วนประทานมา น้ำน้ำน้ำพึ่งมานะคะ เอฟ ซี น้ำเข้ามา ปู่สำเอาน้ำเข้าใหม่ ออกอีกรอบนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศนะคะ เข้าอีกรอบหนึ่งก็น่าจะพอแล้วล่ะ เข้าอีกรอบหนึ่งก็น่าจะพอนะคะ สวยงามมากค่ะ วันนี้เอ่อย่าหน่อยพา เอฟ ซี มาดูเอ่อข้าวแตกรวง มาเที่ยวหน้าย่าหน่อยอาจจะได้เกี่ยวนะคะ ก็จะเกี่ยวประมาณวันที่สิบสองเดือนหน้า ประมาณวันที่สิบสองไม่เกินวันที่สิบสองประมาณวันที่สิบหรือสิบสองประมาณนี้ค่ะ ทุกปี ปู่สำก็จะพาเกี่ยวนะคะ คลิปนี้เอ่อย่าหน่อยก็พา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ เอาแค่นี้นะคะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ คิดถึง เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ